ก็ปกติดีครับก็ใช้ชีวิตปกติดีกันทุกอย่างครับ
ดูเหมือนจะหวานขึ้นไหมคะพี่อ้ำคะเพราะเห็น
ลงรูปในไอจีหวาน มากขึ้นอะไรอย่างงี้
ก็ลงอะนะครับก็ลงแต่ทางคุณน่าจะค่อนข้างลงบ่อยกว่าเพราะบางทีแกก็จะแบบถ่ายรูปชอบถ่ายอะไรเงี้ยแต่บางทีผมก็ <clears throat> บางทีอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงเท่าไรอะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบเลือกภาพที่แบบมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ดีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ก็ ช่วงนี้ก็พอมีเวลา มากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่างานก็มีเวลาเบาๆลงขึ้นก็เลยได้มีกิจกรรมทำร่วมกันก็ได้ชวนไปออกกำลังกายไป ทานอาหารกันบ่อยขึ้นนะครับ บางจังหวะช่วงเวลามันก็คงจะต้องมี มันก็เหมือนคลื่นอะผมว่าบางอย่างมันก็คงเราก็ต้องเจอกันบ้างแล้วทุกอย่างถ้าเกิดมันผ่านพ้นไปผมว่ามันก็ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้อง ในชีวิตเรามันจะต้องเจออะไรบ้างนะจริงๆมันก็คือ ก็เรียกว่าเราก็ผ่านพ้นไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ ปรับให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่า ก็มันก็คงจะต้องมีในวิธีของผมเองอะซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าควรจะต้องทำอะไรครับ ยังเลยครับก็มีคิดๆไว้แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ชัวร์เท่าไรครับ
จะเป็นช่วงปีใหม่
ก็อาจจะเป็นภายในปีนี้อะครับปีนี้
จะเคลียร์
ฮะ
ติดที่คิว
ใช่ครับอาจจะมีติดคิวงานเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามี ก็จะไปกัน ค่อนข้างกรุ๊ปใหญ่เหมือนกันก็ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยครับก็ไปกันหลายคนน่ะครับ ครับ
แล้วจะมีลุ้นไปปั๊มทายาทด้วยไหมครับ
<chuckles> อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ธรรมชาติเลยครับจริงๆแล้ว ครับ